สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งกับการอัปเดตข่าววงการ EV นะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่ อันนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับ ก็ขอพูดถึงงาน Motor Expo ที่ผ่านมานะครับ ทางผู้พูดก็มีโอกาสได้ไปงานช่วงที่ผ่านมา ก็มีคนมาร่วมงานมากเลยนะครับ ก็เป็นงานใหญ่ แล้วก็มีแบรนด์ใหม่ๆหลายแบรนด์มาครับ อย่างเช่น VinFast Zeekr XPeng นะครับ ก็เป็นแบรนด์ใหม่ของวงการรถไฟฟ้านะครับ ในภาพรวมนะครับก็คือ มีคนสนใจรถไฟฟ้า บูธที่มีรถไฟฟ้าเนี่ยมากกว่ารถสันดาปอย่างค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับ ก็อาจจะเป็นความสดใหม่ของรถที่มาเปิดตัวด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะพูดคร่าวๆ แต่ว่าขอเน้นเฉพาะรถที่ประมาณล้านกลางลงมานะครับ ส่วนรถที่เป็นรถพวกรถตู้รถอะไรนี่ก็จะขอตัดออกนะครับ สำหรับ แบรนด์ต่อไปนี้นะครับ ก็คือจะขอพูดตัดไปเลยนะครับ ก็มีGreat Wall Motor กับ Neta นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีเปิดตัวอะไรใหม่ๆมา แล้วก็มี MG ก็จะมี Cyberster มาโชว์นะครับ แล้วก็มี MG4 ซึ่งก็เป็นVariant ที่วิ่งไกลขึ้น แล้วก็เป็นตัวท็อปนะครับมาโชว์ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นตัวเดิมนะครับ แต่ก็ส่วนตัวก็มองว่า MG4 ตัวนี้เนี่ยที่เป็นตัววิ่งไกลแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยน่าจะขายดีนะครับ ก็มีจุดขายเด่นชัดก็คือความแรงแล้วก็ช่วงล่างที่ดีกว่าตัว ค่ายอื่นๆนะครับ สำหรับแบรนด์นี้นะครับก็คือแบรนด์ VinFast นะครับ อันนี้ผู้พูดก็ ชอบ เอาใจช่วยนะครับ ถือว่าเอาใจช่วยแล้วกันนะครับ รถส่วนตัวก็มองว่ารถก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ที่เท่าที่ไปดู แต่ว่าก็บอกไม่ได้ว่ามันสมราคาหรือเปล่า เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกราคามานะครับ ถ้าขายถูกไปก็คงขาดทุน ถ้าขายแพงไปก็อาจจะขายยากนะครับ ก็ ถ้าขายราคากลางๆก็ลูกค้าก็ไม่มั่นใจนะครับว่าแบรนด์เนี่ยจะอยู่กันยาวๆหรือเปล่านะครับ ก็เป็นโจทย์ใหญ่นะครับ ที่ทางแบรนด์ก็ต้อง พยายามในจุดนี้นะครับ สำหรับอันนี้ก็เป็นเกียร์นะครับเกียร์ EV5 นี่ก็กระแสแรงมากนะครับในอินเทอร์เน็ต แต่ว่าคันนี้ก็ไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ เพราะว่าคนเต็มเลย <laughs> ก็ถือว่ารูปลักษณ์ภายนอกก็โอเคนะครับ โอเค ก็คิดว่าน่าจะถูกใจหลายคนนะครับ สำหรับแบรนด์นี้ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากนะครับ ที่เห็นเปิดตัวในงานก็ คือความเซอร์ไพรส์ของผู้พูดก็คือมันรู้สึกว่ามันสวยมากนะครับ อย่าง Zeekr X เนี่ยพอได้ไปนั่งก็รู้สึกว่าโอ้โหมัน เห็นเขาว่าราคาประมาณ1.2 ล้านอันนี้ถือว่าด้วยราคาประมาณนี้เนี่ยก็น่าจะสู้ได้ทุกค่าย แล้วก็ข้างในก็ตกแต่งก็ดีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Zeekr 007 007 นี่ก็ ไม่แน่ใจแต่น่าจะแพงนะครับ แต่โอ้ดูแล้วประทับใจมากเลย สวยสวยกินขาดนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็น XPeng นะครับ ก็เป็น G6 ก็เห็นเขาว่าจะขายประมาณ1.5 ล้านแต่ ไม่รู้ว่าจุดเด่นคืออะไรนะครับ เห็นว่าตัด LiDAR ออกก็เลย ผมคาดว่า XPeng นี้ต้องหาจุดเด่นหนักๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยผมว่ามันยังดูเทียบกับค่ายอื่นในราคา1.5 ล้านเนี่ยยังดูไม่มีจุดเด่นอะไรสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ XPeng สำหรับตัวนี้ก็เป็น Aion HT นะครับ ก็ <laughs> มันก็เป็นปีกนกก็เท่ดีนะครับปีกเขาเรียกปีกผีเสื้อ แต่ว่า เขาก็ว่ากันว่าวัสดุกับราคาก็น่าจะโอเค น่าจะประมาณ1.5 ล้าน1.6 ล้านแล้วผมว่ามันก็น่าจะไปไหวนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่ามันก็ยังจุดขายก็ยังอาจจะไม่ค่อยเด่นชัดนะครับ อันนี้ก็อาจจะยากนิดนึงครับ แต่ผมว่าก็คงจะพอได้ครับ อันนี้ก็เป็น BYD บ้างนะครับ BYD CU ก็ขอข้ามเลยครับ ผมว่ามันไม่น่าจะราคาถูกนะครับ มัน เป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับ คิดว่าน่าจะรอจนมาทำโรงงานในเมืองไทย แล้วก็เอามาขายน่าจะดีกว่า ก็ข้ามไปที่ Seagull นะครับ ผมว่า Seagull เป็นรถเล็กที่ดูโอเคมากเลยครับ ตัวนี้ก็ถ้ามาประมาณ 500,000 กลางเนี่ย Neta น่าจะเหนื่อย แล้วก็ถัดจาก Seagull ก็จะเป็น Sea Lion ผมว่า คันนี้นี่ตัวจริงค่อนข้างสวยครับ ค่อนข้างสวยมากเลย แล้วก็แต่ยังไม่เห็นข้างในนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับ Atto หรือว่าน่าจะดีกว่า ก็ถ้าทำราคาดีก็ต้องขายดีแน่นอนครับสำหรับ Sea Lion สำหรับตัวนี้ครับผมก็คือเซอร์ไพรส์ที่สุดในงานสำหรับผมเลยนะครับ ผม ให้เป็น the best เลยนะครับสำหรับในงานนี้ของผมไม่ใช่ลูมินครับ <laughs> เป็น Nevo CD 701 ครับ ก็เหมือนกับรถ กึ่งกึ่ง SUV กึ่งกึ่งกระบะนะครับ เปิดท้ายได้แล้วก็จริงๆ ตอนแรกผมคิดว่ามันด้านหลังเนี่ยมันจะแอร์ออกครับ แต่ว่าจริงๆ มันไม่ใช่ครับ กระจกแล้วมันก็ล็อกค่อนข้างดี ผมว่า ขนาดของมันเนี่ยก็ถือว่ากำลังแบบ จะว่าไม่ดีก็ไม่ใช่ แต่จะว่าใหญ่ไปก็ไม่เชิงนะครับ ผมว่า อันเนี้ยน่าสนใจมากๆเลย แล้วก็ เนื่องจากมันเป็นตลาดที่มันไม่เคยมีเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้ามันขายดีจะขายดีระเบิดไปเลยครับคันนี้ผมว่าน่าสนใจมากครับสำหรับNevo CD 701 ครับ ให้เป็น the best ของโชว์ MOTOR SHOW ปีนี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงสั้นๆเท่านี้เลยนะครับ ก็ ช่วยติดตามกำลังใจให้คลิปต่อๆไปของทางเจ้าของช่องด้วยก็จะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ